แชร์ความคิดความเห็นเกี่ยวกับประกันสังคมหัวข้อ topic วันนี้นะครับคนแชร์ว่ามาว่าได้บำนาญ 1,320 บาทไม่พอกินเลยตอนนี้รอสูตรใหม่จ้า นะครับ มาดูกัน นะครับ วันนี้ ก็ นะหัวข้อนี้ก็คงโดนใจหลายๆคนนะครับที่กำลังถือสมุดบัญชีนะครับแล้วก็ ถอนหายใจไปด้วยนะเวลาตัวเลขบำนาญโอนมา เพราะตัวเลข 1,320 บาทมันคือสูตรสำเร็จของคนที่ส่งมาตรา 39 เป๊ะๆเลยนะครับส่งมา 5 ปีเป๊ะๆนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะเจาะที่มาก่อน ตัวเลข 1,350 บาทมันมาจากนะครับฐานเงินสมทบ 4,800 บาทนะครับส่งประกันสังคมมาประมาณ 20 ปีมันจะได้ประมาณ 27.5% ใช่ไหม 27.5% ของ 4,800 บาทก็คือ 1,320 บาทเป๊ะๆนะครับ มันเกิดจากการนะครับ ส่งมาตรา 33 มาแล้วลาออกไปส่งมาตรา 39 5 ปีหรือเกินกว่านั้นนะครับแต่ฐานมันคำนวณแค่ 5 ปีเพราะนั้นมันก็อยู่ที่ฐาน 4,800 เนี่ยแหละนะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวถ่วงที่ดึงให้บำนาญเหลือแค่ 1,320 บาทนะครับ นะถามว่าทำไมสูตรแคร์นะสูตรใหม่จึงเป็นความหวังก็แน่นอนว่า ข่าวเรื่องการปรับฐานหรือการปรับสูตรคำนวณ 60 เดือนสุดท้ายใหม่เนี่ยนะครับเป็นค่าจ้างเฉลี่ยตลอดอายุการทำงานหรือสูตรแคร์นะครับซึ่งคาดว่าจะ ใช้ประมาณกลางปี 69 นะครับหลายคนก็คงมีความหวังเพราะหลายคนเจอปัญหาเดียวกันนะครับมันไม่ใช่คนเดียว2คน3คน4คนมันเป็นร้อยเป็นพันคนที่เจอปัญหานี้คือบำนาญได้น้อยนะครับจากเดิมที่ต้องได้ 3,000 4,000 5,000 บาทนะครับเหลือแค่ 1,320 บาท มันได้น้อยมากนะครับ แล้วระหว่างรอสูตรใหม่ล่ะนะครับทำยังไงนะครับแน่นอนว่าระหว่างรอสูตรใหม่เราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องยอมจำนนรับเงินบำนาญนี้ไปนะครับเรื่อยๆนะเพราะนั้นผมว่าประกันสังคมเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนอะไร ใหม่ๆบ้างนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ นอกจากแค่ปรับเปลี่ยนการ เก็บเงินเพิ่มอ่ะนะเก็บเงินเพิ่ม ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องสิทธิประโยชน์อะไรที่มันพัฒนามากขึ้นนะ สูตรคำนวณไหนที่มันไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับในอดีตก็ควรจะปรับให้มัน ตอบโจทย์หน่อยนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะ เรายิ่ง ส่งไปนานขึ้นนะเรายิ่งแก่ขึ้นเรายิ่งทำงานขึ้น เงินเฟ้อในอนาคตมันเยอะขึ้น นะครับลองคิดดูก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนชามละกี่บาทอะ5 บาท 10 บาทใช่ไหมสมัย30 ปีก่อนอะ5 บาท 10 บาทนะครับตอนนี้มันชามละเท่าไหร่ นะมันค่อยๆเพิ่มมาไง นะ10 บาทเป็น20เมื่อก่อนผมยังกินชามละ10 บาทอยู่เลยอะสมัยตอนเด็กมาก นะครับตอนนี้มันมาแล้ว50อะนะครับผมกิน50อะเดี๋ยวนี้นะพิเศษขึ้นไปอีก60เงี้ยโอ้โห อนาคตล่ะมันเท่าไหร่มันไม่ไหวนะ 1,320 บาทมันน้อยมากนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ได้บำนาญน้อยๆนะครับก็ต้องรออย่างมีความหวังนะครับผมเชื่อว่ามันมาแน่นะครับ เราก็หวังยังมีความหวังแม้ผมเองอ่ะยังไม่ได้ ยังไม่เกษียณแล้วก็ไม่เคยส่งมาตรา39มาก่อนนะแต่ผมมีความหวังให้คนที่ได้บำนาญน้อย เพราะเราเข้าใจจริงๆนะครับบางทีความยุติธรรมอ่ะมันต้องมีบ้างนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ